สวัสดีครับ วันนี้ผมไปเปลี่ยนจอ iPad ครับผม ค่าจอ iPad สองพันแปด กินก้านะครับ สองพันแปด ติดฟิล์มอีก สามร้อยห้าสิบ ตึงจ้าด ไม่ใช่ จนจ้าด <laughs> จนจ้าด แล้วขยันเดินด้วย แล้วก็ไปดู Black Panther สอง นะครับ Wakanda Forever เปิดเรื่องมาก็จะเป็น เป็นซูรี เป็นน้องของ Black Panther คนเก่านะครับ กำลัง กำลังแก้ แก้เซลล์ เหมือนแบบกำลังให้ เอ ไอ จำลองภาพเซลล์ แล้วก็เอาเซลล์มาแก้ เพราะว่ากษัตริย์องค์ก่อนป่วยเป็นโรคกำลังจะเสียชีวิตนั่นก็คือ คือคนที่คุณก็รู้ว่าใครนะครับผม
เราพูดชื่อไม่ได้เหรอหรือมึงจำชื่อไม่ได้
และ จะจำชื่อไม่ได้ แต่ก็คือกษัตริย์คนเก่าอ่ะ ทิชาร่า ก็คือเขาตายในชีวิตจริงไง
อืม
นั่นแหละ แล้วสรุปก็ตายเขามันมันก็เอาไปจากห้องทั้งหมดอย่างนี้มันพูดอย่างนี้เลย สุรีสุรีพูดอย่างนี้ แล้วแม่ของสุรีก็เดินเข้ามาบอก ทิชาร่าไม่รอดแล้ว นี่ชื่อกษัตริย์ทิชาร่าไม่รอดแล้ว ก็คือสวรรค์สวรรคตแล้ว
อันนี้คือเขากำลังจะรักษาเหรอ
อืม ตอนแรกก็
แต่ตอนแรกก็คือหาวิธีรักษาเหรอ
ใช่ ก็คือในชีวิตจริงอ่ะ คนเนี้ยเขาป่วยเป็นมะเร็ง แล้วก็จากไป
อืม
แต่เขาไม่ได้บอกใครอ่ะ เขาแบบเขาถ่ายทำหนังจนสิ้นอ่ะ จนจบอ่ะ เนี่ยไหม
เป็นซีนเถอะ
จนจนจนจบภาคแรกอ่ะ พอจบภาคแรกปุ๊บแล้วเขาก็เสีย
อืม
ก็เลยเหมือนทำเรื่องนี้มาไว้อะไรคนนี้เลย แล้วก็ แล้วก็ตัดภาพไปที่กลางทะเลเหมือนแบบ คนกำลังขุดเจาะอะไรสักอย่างอยู่
อือ
แบบหาแร่ไวเบเนียมก็คือ เมืองของไอ้คนนี้มันมีแร่ไวเบเนียมอยู่
เอาไว้ทำอะไร
ก็คือมันเป็นแร่ที่ดีที่สุด ในโลกอ่ะ แบบว่าสามารถซับแรงได้อย่างเงี้ย เป็นเทคโนโลยีเป็นแบบทำได้หลายอย่างแบบอานุภาคร้ายแรงที่สุดอย่างเงี้ยคือแร่ไวเบเนียม ก็คือพอคนนั้นตายใช่ไหม มันก็ skip ไปหนึ่งปีหลังจากนี้ แล้วก็มีประชุมที่ อะไรอะเขาเรียกว่าราชินีอะราชินีไปประชุม แล้วแบบ
แต่ทีนี้ก็คือน้องเหรอ
ราชินีก็คือคือแม่
อืม
แม่แม่มาบอกแม่มาประชุมประชุม ยู เอ็น อ่ะเธอแบบองค์กรสหประชาชาติอ่ะ แบบมาบอกว่าขอแร่ไวเบเนียมแบบว่าเพราะว่ามันเป็นนวัต แบบ เขาเรียกว่านวัตกรรมที่ก้าวหน้าคือแบบ เมืองเมืองของไอ้เนี่ยนะคือวากันดาเนี่ยแบบมันมีเทคโนโลยียานบินอย่างเงี้ย เมืองมันพัฒนาไปไกลแล้วอะเพราะแร่ไวเบเนียมอะ
อืม
ก็คือพวกฝรั่งเศสก็ไปขออย่างเงี้ย ต่างประเทศก็ไปขอแบบว่าต้องแบ่งขายอย่างเงี้ย แล้วแล้วแล้วทีนี้ก็ไปจับจับคนที่ เหมือน เหมือนจะไปปล้นไอ้เนี่ย ไปปล้นไอ้แร่ไวเบเนียมอย่างเงี้ย จับมาแล้วบอกว่า พวกคุณยังไม่พร้อมที่จะรับไวเบเนียมตอนนี้ บอกแล้วราชินีก็บอกว่า ถ้าจะหาไวเบเนียมก็ไปหาจากที่อื่นเพราะว่าเราไม่ทำการค้าขายอย่างเงี้ย แล้วเหมือนมีนักวิทยาศาสตร์อะสร้างเครื่องหาแร่ไวเบเนียมไว้ได้อย่างเงี้ยแล้วมันก็ไปหาไปเจอกลางทะเล ใช่แล้ว
ที่เมืองนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เมืองนี้ก็คือแร่ไวเบเนียมอ่ะคนในเมืองเมืองวากันดาคิดว่าแร่มันอ่ะมีแค่ในวากันดาเนกอะไหม แร่ไวเบเนียมอ่ะ
อืม
เออ เพราะว่าตามตามแบบ เหมือนเขาเป็นประเทศประเทศปิดปิดประเทศอ่ะเธอ
อืม
เหมือนเป็นชาวเขาแล้วได้พบแร่ไวเบเนียมอ่ะแล้วก็ปิดปิดประเทศไว้แล้วเพิ่งมาเปิด ตอนกษัตริย์องค์เก่า แล้วคนแบบโลกรู้ว่าไอ้ที่แร่ไวเบเนียมแบบสุดยอดไอ้ที่อย่างเงี้ยแบบ
อืม
ทำยานบินยานรบได้อะก็คือ ไอเนี่ย Black Panther คนเก่าอ่ะคือทิชาร่าดูโดนระเบิดอ่ะ ปุ๊บแล้วมันซับแรงทั้งหมดอ่ะเธอแล้วมันสะท้อนกลับอ่ะ หมดเลย นี่คือ
อืม
พลังของแร่ไวเบเนียม
อืม
แข็งคือแบบเอามาทำแทนโล่กัปตันอเมริกาตอนโล่กัปตันเสีย
สุดยอดเลย
อย่างเจ๋งอันนี้คือ
อืม
คุณสมบัติของแร่ไวเบเนียม แล้วตอนประชุมก็คือเหมือนแบบ สหประชาชาติอะต้องการแร่ไวเบเนียม ก็เลยไปบุกจ้างทหารรับจ้างไปปล้นไง แล้วองค์ราชินีก็เลยบอกว่า เราจะไม่ค้าขายถ้าแบบอยากค้าขายก็ไปหาเอาเอง เพราะมั่นใจว่าข้างนอกมันไม่มีแน่ แต่ความจริงคือในทะเลอะมันมีเหมือนมีนักวิทยาศาสตร์หาทำเครื่องค้นหาแร่ไวเบเนียมแล้วไปเจออยู่ในกลางทะเลอะ แต่คนในแต่ในทะเลอะก็มีคนปกป้องอยู่มีเมืองใต้ทะเล แบบเป็นมนุษย์เป็นมนุษย์ทะเลอ่ะเธอ ชื่อเมืองอะไรวะลืมไปแล้วเป็นเมืองใต้ทะเล ก็คือ เมืองเนี้ย มีจุดกำเนิดมาจาก ตอนแรกอ่ะมันเป็นชนชนเผ่าอ่ะตั้งแต่สมัยมายาอะเธอ แล้วเหมือนถูก ถูกโรคระบาดอ่ะ โรคระบาดแล้วก็พวกชาวสเปนมั้งมาบุกยึดอ่ะ มันก็เลยแบบขออ้อนวอนต่อเทพว่าหาหาทางรอดให้หน่อยอย่างเงี้ย นึกออกไหม
อืม
แล้วเทพก็ให้ให้ไป ให้ลงไปเอาเนี่ยไปเอาพืชมาดำน้ำไปเอาพืชมาบดกิน เป็นก็คือก็คือพืชที่โตจากแร่ไวเบเนียมนี่แหละ
คือ
เป็นพืชที่โตจากแร่ไวเบเนียมแร่แร่ไวเบเนียมก็คืออุกกาบาตที่มาจากนอกโลก แล้วแบบมันตกนึกออกไหมมันตกลงมาในโลกอะตกลงมาวากันดาที่หนึ่งแล้วก็ตกลงไปในทะเลส่วนหนึ่งอะนึกออกปะ
ก็คือมีแค่สองที่เหรอ
ไม่ไม่แน่ใจตอนนี้ยังรู้แค่รู้แค่นี้ ก็คือตำนานของไอ้คนใต้ทะเลอะบอกว่า พอกินหญ้าปุ๊บก็ทำให้ไม่สามารถไอเนี่ยเหมือน เหมือนหมอผีเผ่านั้นอะ บูชาเทพแล้วเทพเหมือนเทพนิมิตให้ไปกินพืชอันนั้นอะ พอกินปุ๊บก็แบบสลบไปหมดแล้วก็ทำให้ไม่สามารถหายใจบนบกได้แล้วก็มีแบบเหงือกขึ้นเนี่ยเหงือกขึ้นสองข้างแล้วก็หนีไปอยู่ใต้ทะเลอะ
อืม
แล้วก็คือมันมีคนหนึ่งที่ท้องอ่ะ ท้องอยู่แล้วก็กินกินกินหญ้ากินหญ้านี้ไป แล้วลูกลูกก็เกิดมา ลูกก็เกิดมาแล้วไอ้คนในเผ่าก็ให้ให้คนนั้นเป็น เป็นกษัตริย์อ่ะ แบบเกิดมาแล้วได้เป็นกษัตริย์เลยก็คือมันเกิดมาแล้วมีปีกที่ข้อเท้าเธอ แล้วก็ไม่มีเหงือกอ่ะ
อืม
แบบเป็นพลังเทพเลยแบบว่า เกิดมาแล้วเทพเลยแข็งแกร่งตอนอยู่ใต้ทะเลแล้วก็บินบนท้องฟ้าได้ด้วย แต่คนอื่นทำไม่ได้นะคนอื่นคนอื่นเนี่ยอยู่ใต้น้ำแบบหายใจใต้น้ำได้แต่คนนี้มันบินบนฟ้าได้ เป็นคนเดียว แล้วก็ก็ไปทำเมืองใต้น้ำอย่างเงี้ยแล้วคอยปกป้องแร่ไวเบเนียมไว้ อีกอันหนึ่ง
แต่คือเขาก็รู้ใช่ไหมว่ามันคือแร่อะ
น่าจะรู้
คือแร่
น่าน่าจะรู้ แต่แต่อันนั้นก็คือเขาไม่อยากเปิดเผยให้ชาวโลกรู้นึกออกปะเออเพราะว่ามีวิทยาการก้าวหน้าแล้วคือแบบ แล้วเหมือนมันแค้นอ่ะ มันแค้นพวกมนุษย์โลกอ่ะก็ที่ที่ผลักไล่ผลักไล่พวกมันไปลงทะเลอ่ะนึกออกไหม มันก็เลยมา พอพอไอ้นักวิทยาศาสตร์ไปดำน้ำไปจะไปเอาแร่ไวเบเนียมใต้ทะเลใช่ไหมมันก็เลยมาไอ้นี่มาฆ่าหมดเลย
อืม
ฆ่าทุกคนเลย แล้วก็ตัดตัดมาตัดภาพมาที่นี่ ตัดภาพมาที่วากันดา ก็คือ เหมือนมันจะมาทำพิธีไว้อะไรอะแบบมาเผาเหมือนผ่าน ครบรอบหนึ่งปีที่คนนั้นเสียใช่ไหมก็เลยจะมาเอาชุดชุดที่เป็นงานศพอะเอามาเผาเพื่อที่จะ ไปถึงอนาคตแบบแบบลืมคนตายเงี้ยอยู่กับปัจจุบันแล้วก็คิดถึงอนาคตแบบเผาชุดขาวทิ้ง
อืม
แล้วกำลังเผาอะไอ้เผาใต้ทะเลก็พุ่งขึ้นมาจากน้ำเธอแล้วแบบกลางลอยค่อยๆลอยขึ้นมาจากน้ำอะอย่างเงี้ยแล้วปีกที่ข้อเท้าก็พับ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  ไอ้นั่นก็ตกใจอะไร
ทำไม มันมาทำไม
กำลังกำลังจะเผาอยู่ริมน้ำนึกเหรอกำลังจะเผาเสื้ออยู่ริมน้ำจู่ๆมีคนโผล่มาจากน้ำโดยที่ก็คือเมืองมันก็เป็นเมืองป้องกันอยู่แล้วนึกออกไหมวากันดา ก็คือมีระบบสแกนอะแต่อันนี้มันหลุดหลุดระบบสแกนมาได้ไงไม่รู้อะคนก็ไม่เห็นอะนึกออกไหม
จะมาทำไม
ก็มาบอกมามาบอกว่า ตอนนี้มีนักวิทยาศาสตร์ ทำเครื่องไอ้นี่ ทำเครื่องค้นหา
คือเขารู้จักกันอยู่แล้วเหรอ
ไม่ไม่รู้จักเฉยๆมันแค่แบบแค่มามาบอกแล้วมันเหมือนมันมาขอความร่วมมืออะแต่ว่าถ้าถ้าวากันดาร่วมมือกับมันอะ สามารถยึดครองโลกได้นึกออกไหมเพราะว่าวากันดาเป็นประเทศที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกตอนนี้ แล้วก็ประเทศมันก็แบบ มันไอไอคนเนี้ยเหมือนมันเตรียมการชื่อว่าเนมอร์ไอคนเนี้ยเหมือนมันเตรียมการมาว่าจะไอนี่ จะแบบจะขอมันตอนแรกมันขอขอแบบแค่นักวิทยาศาสตร์นึกออกไหมนักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบแร่เนี้ยที่สร้างเครื่องค้นหาแร่อะ ขอขอขอแค่แค่เอานักวิทยาศาสตร์มามันก็จะไอ้นี่เลย มันก็จะอยู่เงียบๆของมันอย่างเงี้ย คือมันไม่อยากให้หาแร่ไวเบเนียม
เอานักวิทยาศาสตร์มาทำไม
ก็คือจะก็จะมามันจะฆ่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยเพราะว่าไปรู้วิธีหาแร่ไง เพราะแร่มันตรวจจับไม่ได้เลยแต่ไอไอนักวิทยาศาสตร์มันคิดยังไงมันมันสร้างเครื่องนี้มา ไอเนมอร์คือแบบมันอยากฆ่านักวิทยาศาสตร์มันไม่อยากเปิดเผยตัวตนต่อโลกนึกออกไหม
ยังไงต่ออะไรมันสิ
แต่แล้วแล้วมันก็หนีลงไปในน้ำแล้วก็ ไอ้นั่นก็ไปสืบหาว่าไอ้นักวิทยาศาสตร์นี่เป็นใครสรุปไอ้นักวิทยาศาสตร์นี่เป็นเด็ก เด็กมหาลัย เอ็ม ไอ ที อ่ะเธอ เป็นเป็นนักเรียน
อะไรนะ
เอ็ม ไอ ที
อืมทำไม
ก็คือเหมือนทำงานส่งอาจารย์เฉยๆว่า อาจารย์ดูถูกมันว่าไม่สามารถทำได้หรอกไอ้เครื่องหาแร่เนี่ยมันไอ้เด็กนั่นมันก็ทำอยู่สองเดือนนะเธอเครื่องหาสองหาแร่เสือกหาแร่ทุกอย่างบนโลกได้อย่างเงี้ย
อืม
ก็คือมันเป็นอัจฉริยะ ไอ้นั่นก็ไปหาใช่ไหม แล้วพอไปหาก็ตำรวจไล่จับ ตำรวจไล่จับเด็กนั่นแบบเพราะเพราะว่า ซูรีอ่ะไอซูรีที่ที่ที่ให้ไปหานักวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ย มันก็ไปหานักวิทยาศาสตร์เป็นเด็กอายุสิบเก้ามั้ง เข้าใจปะเนี่ย
ที่ลีคือใคร
ซูรีคือไอผู้หญิง ผู้หญิงวากันดาไง
น้องน้องคนที่แล้วเหรอ
น้องคนที่ตายไง
เออ
เออก็คือเหมือนไอไอคนในสมุดไอมาคนมหาสมุทรใช่ไหม มาหาบอกให้หานักวิทยาศาสตร์ ที่หาแร่นึกออกไหมมันก็เลยไปหานักวิทยาศาสตร์
อืม อืม
ซึ่งเป็นเด็กอายุสิบเก้าเรียนมหาลัย เงี้ย
อืม
แล้วระหว่างที่กำลังพาเด็กกลับไปอยู่วากันดาเหมือนเอาไปปกป้องนึกออกไหม คือถ้าถ้าถ้า ถ้าไอคนมหาสมุทรอะจับเด็กไปได้คือเด็กเด็กตายแน่ แต่ไอคนเนี้ยมันไปปกป้อง วากันดาซูรีอะซูรีไปปกป้อง และตำรวจก็เลยมาจับ ซูรีอีกทีหนึ่งเพราะว่า ไปรู้ความลับของมันได้ไงว่าไอคนนี้เป็น เป็นคนประดิษฐ์ เนอะว่ามันมันแบบอยากปกป้องไง พวกตำรวจก็แบบ จะมาจับไงมันก็พากันหนีกันหัวซุกหัวซนเลยแบบช่วงนี้ก็เป็นช่วงบู๊และเด็กเด็กที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่สร้างเครื่องค้นหาแร่ก็สร้างชุดเกราะไว้คล้ายๆไอรอนแมนเลย แบบแล้วก็บินเนี่ยเธอ
อืม
ก็นี่คือ Ironheart นั่นเอง แล้วแล้วพอระหว่างหนีปุ๊บ เหมือนคนไอคนมหาสมุทรอ่ะ ก็มา มาจับอีกทีหนึ่งกำลังขับรถหนีเลยไอคนบนมหาสมุทรอ่ะมันโยนระเบิดมาเป็นระเบิดระเบิดแม่น้ำไว้เธอเหมือนเป็นกล่องสี่เหลี่ยมๆเงี้ยแล้วบรรจุน้ำไว้เหมือนน้ำมหาศาลพอโยนปุ๊บ แม่งปุ้ม เป็นน้ำระเบิดออกมา โคตรเท่อะครับน้องนวล ระเบิดน้ำอย่างเงี้ย ทุกคนก็สลบไปแล้วก็มันก็จับตัวสุรีอะที่เป็นวากันดาแล้วก็นักวิทยาศาสตร์ไป ไอคนทะเลนะ
อืม
ก็แล้วระหว่างที่จับสุรีไปมันก็พาสุรีไปดูเมืองของมันอะอย่างเงี้ยมัน มันคุยกับสุรีไอไอคนเนมอร์ไอเนมอร์คุยกับสุรีว่าทำไมต้องฆ่าเนี้ยมันมันไม่อยากให้ฆ่านักวิทยาศาสตร์มันอยากหาสันติวิธี
อืม
แต่เนมอร์บอกว่ามันอยากยึดยึดครองโลกมานานแล้วก็คือ ร่วมร่วมให้วากันดาร่วมร่วมมือกับมันอย่างเงี้ย ร่วมมือกับมันยึดครองโลกเงี้ยแบบมันสามารถสู้ได้ทั้งโลกอยู่แล้วไงเพราะว่าสมมติถ้ามีวากันดามันก็มีเทคโนโลยีเงี้ยแล้วมันก็มีกองกำลังของมันใต้ทะเลคือแบบมันสามารถควบคุมวาฬได้เงี้ยควบคุมปลาได้อย่างเงี้ยแล้วก็มีมีเหมือนมันอยู่ใต้น้ำอ่ะมันก็แบบมีพละกำลังอะเธอนึกออกปะ แบบมันเหมือนมันโดนแรงดันน้ำอย่างเงี้ย ก็แข็งแรงกว่าชาวบ้านไง มันก็แข็งแกร่งกว่าชาวบ้านเลย แล้วล่ะแล้วพอพาไปดูเมืองเสร็จมันก็พากลับมาใช่ไหม ระหว่างนี้ระหว่างที่พากลับมาปุ๊บ ไอ้แม่มันอ่ะเหมือนเหมือนกลัวลูกลูกโดนฆ่าใช่ไหม มันก็เลยแบบ เรียกอ่ะเรียกไอ้คนนั้นอ่ะ เรียกคนนั้นมาเจอไอ้กษัตริย์ ไอ้นีโมเรียกไอ้นีโมมาเจอเธอ แล้วก็ให้อีกอีกทีมหนึ่งอ่ะไปไปจับไปพาสุรีกลับมา แบบดึงความสนใจนึกออกปะ ฟังอยู่ปะนี่
ฟังอยู่
แล้วแล้วพอมันคุยเสร็จปุ๊บ
อัดคลิปไม่ใช่เหรอเธอก็เล่าไปสิ
แล้วแล้วพอมันคุยเรียกเนมอร์ไปคุยใช่ไหมมันก็ไปฆ่าคนของไอเนี่ยคนของไอคนทะเลอ่ะ ไปฆ่าคนของไอคนนี้ไอเนมอร์อะเธอ ตายแล้วมันก็เลยแบบทำสงครามไงแต่คนทะเลพอกลับมาเอ้ารู้ว่าลูกน้องตายอย่างเงี้ยก็โมโหเลย เปิดเปิดสงครามเลย ว่าไอไอราชินีนี่มันเรียกมันไปเจอแล้วแล้วพามาฆ่าคนของมันเฉยเลย ก็เลยบุกไปวากันดาไอคนทะเลนะบุกบุกไปวากันดาอย่างเงี้ย แล้วก็ไปทำลายเมืองหลวงแล้วก็ฆ่าราชินีทิ้งอย่างเงี้ย
อืม
ราชินีแต่มันไม่ได้ฆ่าราชินีมั้งเหมือนมันโยนระเบิดน้ำเข้าไปเธอ แล้วราชินีก็จมน้ำตายเพราะว่าช่วยเด็กช่วยนักวิทยาศาสตร์อะ ให้รอดตายอย่างเงี้ย คราวนี้สุรีก็เดือดขึ้นหน้าโมโหเลย ก็เลยประดิษฐ์ไอ้นี่มาประดิษฐ์ มันเรียกว่าอะไรมันเป็นหัวใจอะ Black Panther เป็นเป็นที่ให้พลังงาน Black Panther อะเธอ แล้วมันก็กลายเป็น
อืม
Black Panther แล้วก็มา แล้วมันก็จะเปิดสงครามกับไอไอคนทะเลอะนีมอร์อะเธอ โดยการที่มันจะเอาไอ้นี่ไป เอาอะไรนะเอาเครื่องตรวจจับแร่ไปไปตรวจจับแล้วพอมันรู้ว่าถ้าสมมติถ้าเปิดเครื่องตรวจจับแร่ไอเนมอร์มันต้องมาแน่อย่างเงี้ย แบบมันก็เอาเรือไปแล้วเปิดเครื่องตรวจจับแร่อย่างเงี้ยแล้วก็สู้กันอีกรอบนึง ตอนตอนแรกอะไอเนมอร์บุกมาใช่ไหมฆ่าราชินีอะทำลายเมืองหลวงมันหมดเลย คันคันนี้แบบไอ้นี่ก็จะแก้แค้นไง
อืม
สุรีก็บุกไปแก้แค้นอีก แล้วเกือบเกือบฆ่าได้มั้งเกือบฆ่าได้แหละ แต่แต่มันไว้ชีวิตแบบเหมือนให้อยากให้ไม่ไม่อยากฆ่าไม่งั้นมันจะเกิดสงครามไม่จบสิ้นนึกออกไหม ก็เลยไว้ชีวิตไอ้คนไอ้เนมอร์ไป แล้วก็แบบ ก็จับมือกันเป็นพันธมิตร หลังจากนั้นก็ ก็กลับมาไว้อะไรต่อ แบบไว้อะไร คนตายแล้วมันก็กำลัง ตอนแรกมันจะเผาเผาชุดไงแต่เผาชุดไม่เสร็จไปเจอไอ้เนมอร์ก่อนจำได้ปะ
อืม
มันก็เลยมาไว้อะไรและกับ ไว้อะไรกับแฟนไอ้นี่ตอนแรกอยู่กับแม่คราวนี้มาอยู่กับเมียของพี่ชายแล้ว และเมียของพี่ชายก็พาลูกมา
อืม
เป็นลูกของกษัตริย์คนเก่าอ่ะแบบพามาแนะนำตัวถือ แล้วก็ตัดจบอันนี้คือ end credit นะแล้วก็ตัดจบแค่นี้เลย
อืม
อันนี้คือการเล่าแบบข้ามข้าม ฉากบู๊ตอนที่จริงแม่มันไปหานี่ก่อนนะแม่ไปไปหาเมียเมียกษัตริย์องค์เก่าให้ไปหาไอ้นี่อีกทีนึง ไปหาเยอะอะเธอเรื่องนี้มีตัวละครหลายคนจัด
หนังจังเลย
ก็ ก็ไปหาเมียกษัตริย์องค์เก่าเพราะว่าเมียกษัตริย์องค์เก่าเป็นสายสืบที่เก่งที่สุด จะได้ไปสืบหาว่าไอ้นี่อยู่ไหนไอ้องค์หญิงที่โดนจับตัวไปอยู่ไหนเพราะองค์หญิงหายตัวไปไงที่โดนจับตัวไปไง ให้ตามหา
องค์หญิงไหน
ไอ้สุรีไงสุรีที่ที่ตอนแรกมันจะ
เธออย่าใช้สรรพนามไปเรื่อยไปเรื่อยสิโว้ยกูงง
ไอ้ไอ้สุรีไงที่ที่โดนจับไปอ่ะ
อืมอืม
นั่นแหละ ก็จบลงด้วยเท่านี้แต่เขาชอบเนมอร์มากเลยนะ ความที่มันแบบเธอแบบมันมีปีกที่ข้อเท้าอ่ะตรงข้อเท้าตรงเนี้ยมันมีปีกด้วย
อืมอืม
สองข้างตามหลักการแล้วปีกปีกเล็กๆแค่นั้นไม่สามารถทำให้ตัวมึงลอยได้นะ ปีกสองข้างปีกมันเป็นปีกสี่ข้างละสองข้างนะเธอ ซ้ายขวาเงี้ย
ข้างละสองข้าง
ก็อันนี้ไม่เป็นปีก
ข้างละสองอัน
ข้างเออเป็นปีกซ้ายปีกขวาแล้วก็ปีกซ้ายปีกขวาของแต่ละเท้านึกออกไหม
อืมอืม
อืมเนี่ยนะแล้วก็ทำให้มันบินได้เธอ นึกสภาพดิอยู่ในน้ำก็ว่ายน้ำได้อยู่บนบกก็บินได้นึกออกไหมอยู่บนอากาศก็ได้อย่างเงี้ย
ไม่นึกได้ไหม
ไปดูรูปมีรูป อ่าแค่นี้นะครับสปอยวากันดา
อืม
แค่ฟังเรื่องไรเหี้ย
<laughs> คิดดู